ก็ทุ่นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
รอบสี่ลำสุดท้ายประเภทกอครับร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่า ร่องน้ำแดงไม่อยู่ว่าใครไม่รู้ใครเป็นใครร่องน้ำแดงพายบทพายเบียดกันมามีคำนำหน้าว่าสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงพายกันเลยยอดนาวายอดนาวาใส่เกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์หกเกียร์เจ็ดเกียร์ตกเก็บเกียร์ขึ้นมาใส่ไหมร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่ตัวสีน้ำเงินน้ำในน้ำโซดาตาสิงพายบทพายเบียดพายเบียดพายแดงน้ำดื่มตาสิงพายแดงแสงน้ำมันน้อยมีคำนำหน้าว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมไล่ขยี้ตีแรงจะแซงมาเจอไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนโพทะเลหรือว่าบึงนาลางมีคำนำหน้าว่ายอดนาวายอดนาวายอดนาวาไล่บทไล่บีพายแรงแซงยี่จะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาแต่สิงห์ปทุมทำท่าจะหนีไม่ออกอืออาอืออาอืออาอึดอัดเลยเว้ย
แล้วบอกว่าสิงห์ปทุมบอกว่ายังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ที่เรื่องสัตว์เล็กน้อยถึงปากกาบอกว่าจะพายแรงแทงที่รอบปลอดภัยต่างคนต่างวัดต่างคนต่างอัดมาลูกเอ๋ยลูกยอดบอกว่าสองสองสี่วัดสั่งลุยว่าลงมาเนี่ยลงน้ำแดงสิงห์ปทุมบอกว่าในน้ำหนึ่งสามสี่บอกว่าไม่ยอมเดี๋ยวก็พายแรงพายแรงก่อน
พายแรงกอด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 ขึ้นมาแล้วเว้ยต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างเดือดต่างคนต่างวิ่งน้ำลายเหนียวลืมติดของกันมาทั้งคู่ในนามของยอดนาวาอยู่ในร่องน้ำกันบอกว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงตอนนี้หัวเรือเคาะแล้วเว้ยหัวเรือเคาะท้ายเรือเปิดโขนเรือเสมอเสมอขึ้นมาแล้วดูเหมือนว่ายอดนาวาจะนำหน้าไปแล้วไงแต่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยแล้วยอดนาวาเริ่มจะสับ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 แล้วเว้ยแต่ว่าสับได้หรือไม่อยู่ที่ว่าหัวเรือยังเสมอกันอยู่แต่สิงห์ปทุมจะได้เปรียบนิดแต่ว่ายอดนาวาก็บอกก็ไอ้กุยคองเว้ยแจ๋วเปิดท้ายแต่ว่าสิงห์ปทุมจะได้เปรียบนิดจะนำมาตลอดรอดสั่งได้ไม่ได้
เอาไว้ประมาณ90 เมตรสุดท้ายในขณะนี้เรื่องยาวสาวลึกอัดมาจากที่คนกลางคนตามมายอดเอาไว้ยอดเอาไว้ลงน้ำแดงลงน้ำแดงกำลังตามมาจะตามมาทันลุยทันทำไม่ทัน
ผมจะหมายว่าสิงห์ปทุมเริ่มจากแหลมแสงสิงห์ขึ้นมาแล้วสิงห์ปทุมนี่ยอดนาวานี่สิงห์ปทุมนี่ยอดนาวานี่ยอดนาวานี่
ครับมาเข้าเส้นชัย
ไม่พลาดไม่พลาด
กรรมการไม่รอช้าครับตัดสินเรือที่ร่องน้ำแดงครับสิงห์ปทุม
จะลองเรา
จากปทุมธานีครับร่องน้ำแดงชนะกรรมการผู้ตัดสินครับตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงครับสิงห์ปทุมจากวัดฉางปทุมธานีครับเป็นเรือชนะในเที่ยวแรกครับ
ไม่อายไม่อาย
ไม่อาย แม่สุดยอดครับ เบาเบาเสียงแล้ว เบาตอนนี้เราพากได้เต็มเสียงเราแหละแต่นนก็เบา
ครับขออภัยท่านผู้ชมนะเสียงจะเบาไปประมาณ5 นาทีเนื่องจากทีวีไทยจะอัดเทปนะ แต่จะอัดช่วงไหน